ไหว โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Spectre Divide นะท่านผู้ชมนะเกมนี้จะเหมือนกับเจ้าตัวเกม Valorant บวก Counter นะผสมกันนะครับท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะครับรูปแบบการเล่นก็คล้ายๆกันเลยนะครับ Valorant บวกกับ Counter นะแต่ว่าเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะโยน เขาเรียกว่าโยนตัว Spectre ลงไปได้นะท่านผู้ชมนะโยนตัว Spectre เพื่อที่จะ swap นะท่านผู้ชมนะเหมือนกับ เล่นอะไรนะเกมไอ้นั่นน่ะผมจำชื่อไม่ได้ว่ะแต่สนุกคนดูเกมนี้ FPS สนุกนะครับ หลักๆเกมนี้ก็จะเน้นไปที่ระเบิดกับการ swap ตัวนะ นี่คนดูผมจะ swap ตัวดูในกด X นะ swap ตัว โอเคน่าจะฝั่งนู้นนะครับ B B B โอ้โหโหมึงบ้าหรือไง นี่
Mine placed.
เฮ้ยโอ้โหปืนลืมเลยว่าปืนเป็นแบบ semi ต้องกดยิงปัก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 เอานะ ไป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  ลืมคนดู สุดแพนจริง เอาดิ ออกเลยเพื่อน
Sending wave scans.
น่าไม่ตายปะโถเอ้ย140กำลังเดือดเกมกำลังเดือด โอ้โหไอ้นี่มันเล่นไม่เป็น Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มึงไปเอาโค้ดมาได้ยังไงวะ มันเล่นไม่เป็นนะคนดูทีมเราอีกคนนึงอ่ะ โอ้ยังถ่วงเลยเว้ยเราอยู่ที่เท่าไหร่เราอยู่ที่2นะครับ อันนั้น4ตาย8โอ้โหกูจะรู้ว่ะเฮ้ย เลิกเลยเลิกเลยไอ้ปืน semi บ้าบอนั่นนะคนดูพอ ไป รอบนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเล่น B ไหม มันมี A กับ B นะเอ้ยอยู่ฝั่งป้องกันนะ ผมเอามาล็อกไว้ตรงนี้ก่อนตัวหนึ่ง แล้วผมไปกันกลางนะ กลางเนี่ยผมต้องโผล่ไปปุ๊บแล้วปาระเบิดเลย
Splinter time. Splinter!
โอเค สลับก่อนครับ ตรงนี้มีตรงนี้มี ไหว ผมสวอปนะเห็นไหม รูปแบบการเล่นก็ไม่ยากนะครับ ลงมาก่อน โอ้โหอยู่จริงๆด้วยคนดู อยู่ สวยแตกแล้วหนึ่ง ไม่รู้มีเสริมตรงนี้ไหม
Carrier is down.
สวย สวย
Splinter grenade out. Tricky smoke shift.
ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคนดู ผมไม่ได้ซื้อยามาด้วยนะประเด็นนะ โอเค กลางกลางกลาง กลางกลางกลาง กลางนะครับคนดูมีแน่นอน 100%
We have team one.
โอเค very good ถือว่า เล่นยากอยู่นะท่านผู้ชมนะ
Last round before half.
ผมพูดตรงๆนะครับเล่นยากอยู่เล่นยากอยู่ สไนผมยังซื้อไม่ได้เนาะ เอาเป็นควิกแล้วกันนะผมเลือกเซตนี้แล้วกัน 3,000 โอเคเหลือ 1,600 มีอยู่แล้วมีคนดัก double อยู่แล้ว กลางนะครับเมื่อกี้นี้ผู้เล่นยากจริงเกม มันต้องใช้ทักษะ <laughs> ต้องใช้ทักษะพอตัวนะครับ ผมลงตรงนี้ไว้ก่อน เพราะว่าผมจะได้รู้ไงเวลาแบบมีคนมาใกล้ๆตรงที่จุดที่ผมอยู่อ่ะ Spectre ผมว่ามันจะรู้ว่ามีคนเดินมานะครับถ้ามันไม่กด shift นะ
Splinter grenade. Splintering them.
โอเค ตรงนี้นะครับน่าจะออกมาได้อยู่ ผมต้องเฝ้าไว้อะ น่าจะกลางนะคนดูนะ น่าจะกลางจริงๆด้วย
Throwing flash grenade. Flash out.
โอเค มีตัวมา ผมต้องโผล่เข้าไปช่วยเพื่อนนะครับ โอ้โหไม่ตาย เอาเรื่องจัด ดักไว้ก่อน
Throwing meltdown.
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ไหว วู้ฮู้อย่านั้นน้องนะร้องนะจ๊ะ จริงๆผมกดคลิกอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่คลิกขวาเมื่อกี้นี่มันก็ยิงได้นะแต่มันมีโอกาสไม่โดนหัวเยอะอยู่นะเนี่ย โอเคไป ใครเก็บระเบิดมาใคร plant no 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 ปล่อยมันเก็บไปก่อนคนดู อ้าวกูเก็บก็ได้งั้นนะ
The Zeus.
E ไหมล่ะหรือยังไง E เล่นยากนะคนดูสำหรับผมนี่ขอ B ดีกว่าว่ะ B มันโล่งอยู่อะ B มันโล่งมันพอวิ่งได้อะ B มันพอวิ่งได้นะครับ ฟับ หลับก่อนเลย What
Splintering them. Throwing a splinter.
ต้องโฟกัสแต่การเดินนะตรงนี้ ต้องเอาเมาส์ไว้เหนือหัวให้ได้นะครับคนดู เกมนี้การยิงสำคัญนะ Spectre ผมมันไม่เตือนว่ะ ล่างเปล่าวะ โอ้โหยิงหัวอย่างยาก ตกแล้วนะ เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โห ยิงเข้าเราทุกเม็ดแต่คนดูยิงยากอยู่ มันเหมือนไอ้นั่นไหนอะไรนะใน Valorant น่ะปืนนั่นน่ะ จำชื่อไม่ได้แต่นี่แม่งเล่นพกเก่งว่ะ ระเบิดก็ตกอยู่นู่นหมดเลยนะ ถ้าเล่นป้องกันนี่มันค่อนข้างง่ายครับมันไม่ต้องทำอะไรเฮ้ยนั่นไงนั่นไง สวย Spectre มันเตือนนะเมื่อกี้นี้ถ้าไอ้นั่นแบบ swap มาไม่ทันนี่จบเลยไอ้ swap มาทันนี่จบเลย เนี่ยถ้าเดินอย่างงี้ได้ยินมด นี่มีเวลานี่มีเวลาให้ได้ยิง <laughs> ว่าไตรฮิก อะไรเพื่อน ปืนผมไม่ค่อย work ว่ะ ผมบอกเลยปืนไม่ค่อย work ไม่ work อย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นนะผมจะเล่น sniper size เล็กแล้วกันนะ โอเคอันนี้พอ อันนี้เป็นปืน sniper โนตรึงแล้วนี่ว่า ปั๊บ ผมสลับตัวก่อนแล้วโยนไอ้นี่ขึ้นไป หลบอยู่มุมก่อน
Splinter grenade out. Splinter grenade.
เล่นยากอยู่นะคนดูผมบอกเลย นี่มีแล้วตัวหนึ่งเห็นแล้ว เอาวะเอาวะ อู้ไม่ตายด้วย เอาเรื่อง
The Zeus was dropped.
สุดสต็อปนะตรงนี้ ต้องวิ่งหน่อยคนดู หัวแตก โอ้โห ปืน โถ่เอ้ย บากอะ โอ้โห พี่เอาลูกซอง <laughs> รับรองว่าซิงซองพี่แม่งโหดจัดนะเนี่ย เอาเรื่องจริงวะเฮ้ย โอ้โห ใครเขาเคย ได้อยู่ได้อยู่คนดูเรื่อยๆเรื่อยๆ มา เซตนี้ผมว่า work ไหมวะอันนี้เซตนี้พอได้อยู่นะครับนี่ปืนนี้ นี่เห็นไหมพอเราเล่นฝั่งบุกแม่งเล่นยากจัดนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมSpectre Divide นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว FPS นะฮะท่านผู้ชมนะ Tactical นะครับท่านผู้ชมswap ตัวได้อะไรอย่างนี้สนุกอยู่นะครับวิธีการโหลดก็คือเข้าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วก็ไปดูทวิต drop นะแล้วก็รอเขาส่ง key มาแค่นั้นเองนะครับประมาณนั้นเองนะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย